สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ที่ร้านกาแฟร้านดังของเพชรบูรณ์อีกแห่งหนึ่งเลยครับ ชื่อร้านนายเพชรบูรณ์ฟาร์มนะครับผมก็ เมื่อกี้นี้คือ title ที่เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ถือว่าบรรยากาศมีความสวยงามมากเลยนะครับ มีการจัดตกแต่งดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านกาแฟนะครับ ดูว่าเขามีอะไรขายบ้าง นะครับดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำแค่ธุรกิจกาแฟอย่างเดียวนะครับ เหมือนเขาจะมี ปลูกผักหรือว่าทำพวกเกี่ยวกับผัก ดูเนี่ยอันนี้คือเป็นโรงน่าจะเป็นโรงปลูกผักอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นผักปลอดสารพิษหรือเปล่าครับ นี่ครับนี่ชมบรรยากาศกันนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับผม ชื่อร้าน นาย Tamarind Cafe นะครับ ก็จะมีจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ของฝากต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะครับ ก็มีการตกแต่งนะครับร่มรื่นดีมากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสุขา ชายนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงโซนนี้ก่อนดีกว่า เป็นไงบ้างครับ รู้สึกว่าเขาตกแต่งได้แบบสวยงามร่มรื่น มากเลยนะครับ อันนี้เรามาโผล่ตรง ใกล้ๆสระน้ำเมื่อกี้นะ <laughs> สงสัยเดินมาผิดทาง เดี๋ยวเดินกลับไปอีกทีหนึ่งครับ รู้สึกสดชื่นมากเลยครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นจุด น่าจะเป็นจุดหน้าร้านแล้วนะครับ นี่ ป้ายสัญลักษณ์ของร้านนะครับ 9 Tamarind Cafe ครับ เดี๋ยวเราเดินไป ดูดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้าง ครับ ก็จะมีของฝากนะครับ มีกาแฟ มีขนมนะครับ อ๋อ มีขนมเปียกปูนมีอะไร เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อนดีกว่า ขอเมนูครับ เอาเป็นชาอัญชันน้ำผึ้งมะนาวครับ ครับผมเพื่อนๆอันนี้ก็จะมีน้ำให้ชิมฟรีนะครับเนี่ยเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมน้ำมะขามก่อน หลังจากที่ชิมไปแล้วก็จะรู้สึก ออกเป็นกลิ่นมะขามออกเปรี้ยวๆนิดๆ นี่คือน้ำขิงครับ เป็นแบบ สมุนไพรเต็มๆเลยครับ ครับผมก็ไม่ได้มีแต่กาแฟอย่างเดียวนะครับก็จะมีพวกเกี่ยวกับของฝากต่างๆมากมายนะครับลองดูกันนะ นี่เป็นอะไรเนี่ย อ๋อมีหน่อไม้ อัดนะครับ ขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศ จุดอื่นก่อนดีกว่า
สั่งอะไรกินไหมหรือว่า กินข้าวกันมาไหน
จะมีหลายโซนเลยนะครับเนี่ย นี่เราเลือกเดินแล้วเดี๋ยว เราเดินขึ้นไปข้างบน มาดูบรรยากาศข้างบนนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ ข้างบนร้านนะครับผมก็จะมีการตกแต่งร่มรื่นมากมายเลยนะครับ โอ้มีโต๊ะเยอะแยะเลยสงสัยน่าเทศกาลคนน่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวิว ติดกับถนนนะครับสายเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์เส้นทางหลวงหมายเลข234นะครับ เราจะเดินไปดูบรรยากาศอีกที่หนึ่งนะครับ ถือว่าลมพัดเย็นสบายดีนะครับผม โซนนี้เป็นโซน G นะครับ โอ้โห เข้ามาตรงนี้รู้สึกว่าแบบ อากาศค่อนข้างที่จะแบบ ร้อนเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นห้องกระจกแต่ว่าไม่ได้เปิดแอร์นะครับ อ๋ออันนี้จะมีตัวอย่าง สินค้าเหรอครับเนี่ย เป็นโคมไฟเกลือหิมาลายัน ก็เกี่ยวกับ เป็นสินค้าของเขานะครับ อ๋อตอนนี้รู้สึกว่าเข้ามาในโซนนี้แล้วร้อนขออนุญาตออกไปข้างนอกดีกว่าครับ โอเค ออกมาข้างนอกรู้สึกโอ้โหคนละบรรยากาศเลย ครับเดี๋ยวเราจะ นั่งกินน้ำชาอัญชันน้ำผึ้งมะนาวกัน ตรงนี้เลย ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็มานั่งพักผ่อนสักครู่นะครับก็กินน้ำชาอัญชัน น้ำผึ้งมะนาวก่อนดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนดีกว่า ครับ นี่ครับ เขารู้สึกว่ารสชาติสดชื่นนี่จังเลยออกเปรี้ยวๆนิดๆเพราะสั่งใส่มะนาวด้วย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่ก็อย่าลืมนะครับแวะมาเที่ยวกันถ้าใครผ่านเส้นเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์นะครับสามารถแวะมาได้ร้านนายเพชรบูรณ์ร้านนายนะครับจะอยู่ติดกับถนนเลี่ยงเมืองนะครับเส้น234นะครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็สำหรับ วันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนครับอย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ร้านนายเพชรบูรณ์ครับเปิดบริการทุกวันนะครับก็มีอาหารมีเครื่องดื่มมีกาแฟจำหน่ายนะครับอยู่ติดกับถนนสายเลี่ยงเมืองนะครับ234นะครับถ้าขับมาจากบ้านโตบ ก็จะอยู่ขวามือนะครับต้องกลับรถมาแต่ว่าถ้ามาจากนางงั่วนะครับ ก็ อยู่ซ้ายมือเลยก็จะถึงเลยนะครับก็ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ